แหนง กอแรกแล้วก็อยู่ข้างล่างทั้งหน่อทั้งแหนงนะจ๊ะ สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
มื้อนี้พาพี่น้องมาหักแหนงหน่อไม้กอข้างบ้านอีกแล้วพ่อพี่น้องจ๋าพี่แหนงขึ้นเต็มหมดเลยนะพ่อพี่น้อง เนาะพี่ทางขึ้นจ้ะ
เต็มเลยครับ
เต็มเลยพ่อพี่น้องมีแต่แหนงอวบๆเลยจ้ะพอดีแซ่บพอดีแกงกันเลยจ้า แหนงกำลังขึ้น
น้อย
หักทีละสอง ถ้าเกิดว่าเฮาบ่หักตอนนี้เพิ่นก็สิเป็นหนวดไปจ้ะพี่น้องต้องหักเลย นี่แหละ ปาดพี่น้องแหนงเด้อจ้ะนี่บ่แม่นหน่อเด้อ ข้างใน ติด อืมนี่ก็แหนง นี่แต่แหนงอวบๆที่ข้างใน
แหงอ้วก โอ้หล่นแล้ว
อู้ นี่จ้ะสิ หาเล็มเอา เนมดีๆเด้อ หาเลือกเอาจ้ะ หาเลือกเอาแต่แหนงอวบๆ
เย็นแม่มึงกิน
มีสองหน่อข้างใน
อวบๆเลย
ของเหน่ง
ตรงนี้ ในฝุ่นดี
ไม่
<laughs> มันอยู่ข้างใน
อ่าเดี๋ยวพี่น้องเบิ่ง อวบบักคักเลย ในตะกร้าค่ะ ตอนนี้มีแต่แหนงล้วนๆนี่จ้ะ เอามาไว้ก่อนจ้ะ แหนง กอแรกแล้วก็กอเดียว ยังมีอีกข้างล่างเดี๋ยวพาพี่น้องไปเอาหน่ออยู่ข้างล่างทั้งหน่อทั้งแหนงนะจ๊ะ นี่จ้ะพากันมากอข้างล่าง เดี๋ยวเข้าไปทางพุ่นโอ้ยเดี๋ยวอันนี้ เป็นกอบัวใหญ่ปันเดี๋ยวเพิ่งก็เลยอันนี้พี่พี่แหนงอวบ
แม่นครับ
ก็
ปื๊ด
งออยู่ กอบัวเป็นกอน้อยๆจ้ะเพิ่งก็เลย แหนงอวบ มีแต่หน่อแหนงอวบๆพอพี่น้องทางนี้ ช่วงนี้เป็น โอ้ย
โอ้ย
ช่วงนี้เพิ่นเป็นหน้าฝนจ้ะแหนงบ่ค่อยมีมีแต่หน่อ อ๋อเนาะพี่อันนี้
หน่อบักใหญ่เลย
เนาะ ช่วงนี้ก็สิเป็นหน้าฝนเพราะพี่น้องแหนงบ่ค่อยหลายแต่หน่อเยอะมากเนี่ย
แม่นครับ
คุณก็สิมักมาขึ้นทางนี้พี่ฟิล์มเห็นไหมปุ๊
เห็นครับ
เต็มเลย
หน่อบักใหญ่
เอาเลยจ้ะ หน่อที่หนึ่งพอพี่น้อง
ปื๊ด
สุดยอด เอาเอาตามมา
ระวังสไลด์ตกน้ำเด้อ <laughs> นี่
โอ้ยพี่ฟิล์มเพิ่นเบียดกันอยู่ในนี่
นี่ครับ เด้
นี่
โอ้
มันสิเอาได้จังไหนล่ะ แต่ว่าอันนี้สิเป็นแหนงเพิ่นเอาได้อยู่ อึ๊บ
เจาะเจาะ
อึ๊บอึ๊บ เอายากนิดนึง เบียดกันอยู่
แมน
เอาหักเอาเลยแล้วกัน
หักเลยครับ นี่ โอ้นี่แหนงหนึ่งอยู่หน้ากล้องนี่
เสียงหัก สะใจคักวันนี้พ่อพี่น้องเบิ่งเรื่องอยู่สิเอาหนอนนี่จังไหน เป็นไง น่าสิเอาบ่ได้หรอกนอนต้องถ่ายให้เพิ่นใหญ่เพิ่นเลยจ้ะเพิ่นเบียดขึ้นเอง
อ๋อมี อยู่ข้างในครับ แมน
กินตลอดปี อืม หน่อพอดีพอดี ผูกทางคุณอีกจ้ะไปยาวไปเลยอ่ะตากล้อง
ครับ
สะใจครับ อันนี้เขาไว้ให้เพื่อนใหญ่ก็แล้วกัน
แมน โอ้ย
เยอะไปหมดเลย หน่อยักษ์อลังการ
ปื๊ด
โอ้ย เบิ่งจ้ะ หน่อไม้กับคน ซ้ำกันเลย ว่ายว่ายว่าย หน่อไม้ผูก แป๊บนึงเด้อพี่ฟิล์ม มาทางพี่มาทางพี่
นี่หน่องามๆเลย
พอดีกินนะสำนี่
โอ้ย
ไม่ อยู่จังใดล่ะ
ติดบ่
ของพี่ฟิล์ม ต้องอยู่ตั้นแล้วแหละแต่ไม่รู้ว่ามันเบียดหนีบกันอยู่จังใด
อืม อืม
อืม
พอดีเลย
โอ้ย ของพี่น้องเบิ่งสีสีน้องก็คือสวยมากคุณ
แม่นครับ
ทางผูกก็มีอีกแต่ว่าเพิ่นยังน้อยพอพี่น้องเบิ่ง วันนี้ก็ซื้อไว้ให้เพิ่นใหญ่เพิ่นเลยจ้ะไป
นี่ครับ น้อยๆนี่จะมาขึ้นใหม่เต็มเบิด
หึ เนาะ
มีแต่หน่อใหญ่
ป๊าด นี่จะน้องอวบอวบ
แม่นครับขึ้นจากรากเรียงกันอยู่
ไป
หน่อนางดิน
ถูกพี่ฟิล์มนอนเล่งๆอยู่น้องอยู่ไว้ พอได้อยากได้กิน มาเอายำได้ก็ได้หลายคือเก่าของพี่น้อง
แม่นครับ อ่า
อืมนอน ขึ้นสูงบักคัก
นี่ครับ
อืมเอ้าใส่ตะกะ ขึ้นข้างบนบัดนี้พ่อพี่น้องไปเบิ่งผลงานของเฮากันจ้า นี่จ้ะพ่อพี่น้องผลงานของเราวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะจ้าแล้วคลิปนี้ก็สิบ่ได้ปอกให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดอกเนาะ มายามใดก็พอได้ฮักได้ตัดจ้ะพ่อพี่น้อง
แม่นครับ
คุณเอาไปแกงได้สามหม้อพุ่น <laughs> แม่นอะพี่ฟิล์มลาพี่น้องเลยจ้า
หน่ออวบๆเลย ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วฟิล์มและก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปนำเด้อครับแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า